ไทยเนี่ยเสียหายมากนะครับไม่ใช่เสียหายธรรมดานะครับ ระบบยุติธรรมนิติธรรมเสียหายทั้งหมดนะครับถูกทำลายโดยคุณทักษิณนะครับ แล้วก็บรรดาคุณทักษิณอาจจะไม่ได้เป็นคนทำนะฮะแต่ลูกน้องเป็นคนทำให้ในแต่ละเรื่องนะครับ
พี่เต้บอกว่า ประเทศไทยนี่ชักเลอะเทอะแล้วระบบยุติธรรมไทยก็เสียหายมากมายแล้วตั้งแต่ไอ้แมวนี่ ไปเล่นน้ำกับหลานเนี่ยนะ เออ นะครับ ระบบประเทศไทยที่เลอะเทอะใหญ่แล้ว นะ ฉะนั้นนะครับก็ให้รัฐประหารซะ นะ เออให้เสื้อเขียวมาบริหารดีกว่า นะเออแอดมินก็เห็นด้วยนะ ประเทศไทยนี่มันชักเลอะเทอะชักอะไรกันไปใหญ่แล้ว นะครับทั้งส้มทั้งแดงอะตอนเนี้ยนะ บริหารกันไปเรื่อยแล้วตอนนี้ห้างก็เจ๊งห้าง ห้างไหนๆก็เจ๊งแล้วตอนนี้ ห้างไหนๆก็ล้างตอนนี้ เออ